นโยบายและแผนงานแก้ไขปัญหาวิกฤตชาติไทย โดยกุศลศรีอริยะศรีอานวงศา เพื่อทำให้ชาวโลกรู้จักวิธีการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เป็นจริง เป็นกลาง เป็นธรรม ด้วยความรัก มีความซื่อสัตย์ กตัญญู ยุติธรรม ทำให้พลเมืองของประเทศชาติ มีส่วนร่วมทางการเมือง มีความรู้สึกเป็นเจ้าของประเทศ ทำให้พลเมืองมีคุณภาพ มีคุณธรรม มีจิตใจดีงาม ร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยรบกวน ทำให้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมหมดไป สภาพแวดล้อมดี โจรผู้ร้ายเบาบาง ทำให้ผู้คนมีความพอใจ อยู่ดีกินดี มีความปลอดภัย สังคมสงบสุข โลกมีสันติภาพสงบสุข หลังปีพ.ศ. 2563 เศรษฐกิจโลกและประเทศไทยจะล้มระเนระนาด คนว่างงานมากมาย พระยาธรรมิกราชเตรียมแผนรองรับวิกฤตโลก เพื่อตั้งต้นระบบเศรษฐกิจโลกใหม่ทั้งโลก ด้วยระบบเศรษฐกิจพอเพียงพอดี ด้วยระบบสหกรณ์ร้านค้าและธนาคารหมู่บ้าน แบบไทยเป็นไทย เริ่มนับหนึ่งที่ประเทศไทยสยาม ผู้นำประเทศไทยและคนไทยต้องคิดแบบไทยเป็นไทยคือ พึ่งตนเอง ข้อ 1 อัดฉีดเพิ่มงบประมาณโครงการในหลวงเพื่อความชอบธรรม 2. อัดฉีดเงินงบประมาณโครงการและเพิ่มงบประมาณให้ทหารและกองทัพ 3. ออกกฎหมายปลดหนี้สินให้คนไทยไม่เกินคนละ 5 ล้านบาท 4. ส่งเสริมคนเที่ยวภายในประเทศ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสตร์ นำรายจ่ายจากการท่องเที่ยวในประเทศมาหักภาษีได้คนละ 20,000 บาท 5. เร่งนำนโยบายของกุศลศรีอริยะ เรื่องการสร้างประเทศไทยสยามและโลกให้เจริญศรีวิไล เข้าสู่โลกยุคสังคมกุศลศีลอริยเมตไตร มาปฏิบัติให้เกิดผลโดยเร็ว 6. จัดงบเทลงหมู่บ้านละ 6 ถึง 15 ล้านบาทด่วนที่สุด 7. ตั้งกองทุนสนับสนุนธนาคารที่ดิน จัดที่ดินทำกินให้คนไทย 8. เก็บภาษีมรดก ขึ้นภาษีที่ดิน 9. เร่งสร้างแหล่งน้ำ โครงการน้ำใต้ดิน ตั้งกองทุนส่งเสริมวิชาการเกษตรผลิตอาหาร ผลิตปัจจัย 6 และผลิตสมุนไพร เช่น ยารักษาโควิดจำหน่ายทั่วโลก 10 ผลิตปุ๋ยผลิตยาสมุนไพร ป้องกันและรักษาโควิด ยาฆ่าแมลงจำหน่ายแก่ประชาชนราคาถูก และจัดการโควิดให้หยุดระบาดภายใน 60 วัน 11 ออกกฎหมายยึดทรัพย์ จับคนโกงชาติ ค้ายาเสพติด เปิดบ่อนการพนัน โดยไม่มีอายุความ 12 ผลิตอาหารขายทั่วโลก ด้วยการส่งเสริมการเกษตรทุกสาขา ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ พร้อมแปรรูปขาย ให้ความรู้ เงินทุน วิชาการ เทคโนโลยี ปุ๋ย ยา พันธุ์พืช และสัตว์ 13 ส่งเสริมขนส่งทางรางรถไฟและเรือเดินทะเล 14 นำธุรกิจค้าน้ำมันและแก๊สเป็นของรัฐบาล 15 รัฐเป็นผู้ส่งเสริมเงินทุนให้แก่เอกชนและคนไทย โดยส่งเสริมระบบสหกรณ์ร้านค้าและธนาคารหมู่บ้าน ไม่ส่งเสริมให้เอกชนทำธุรกิจการเงิน การธนาคาร ระบบเงินกู้นอกระบบ 16 ส่งเสริมธุรกิจปฏิบัติธรรมและการท่องเที่ยวเชิงศีลธรรม ต้อนรับต่างชาติที่มีอายุเกษียณ ได้มาอยู่เมืองไทยสยาม ได้ปฏิบัติธรรมระยะยาวที่ประเทศไทยสยาม 17 สร้างสถานที่กักน้ำจืดไว้ใช้อย่างพอเพียง 18 สร้างสถานีผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานที่ต้นทุนต่ำ เช่น แสงแดด นิวเคลียร์ ถ่านหิน แก๊ส ลมพลังน้ำ พลังแม่เหล็กไฟฟ้า 19 หยุดยั้งธุรกิจการพนัน ตลาดหุ้น สุรา บุหรี่ คลับ บาร์ กอล์ฟ ฟุตบอล มวย และหยุดอบายมุขทุกชนิด 20 สร้างโรงงานถลุงแร่ สำรวจน้ำมัน แก๊ส แร่ธาตุ และสร้างโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ 21 สร้างโรงงานผลิตปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยเคมี จากแร่โปแตสที่เรามี 22 สร้างเมืองราชการไปอยู่ที่สุโขทัย หรือเมืองการปกครอง พิษณุโลกเป็นเมืองการค้า เพชรบูรณ์เป็นเมืองพุทธศาสตร์
หนองบัวลำภู เป็นเมืองนวัตกรรมและเทคโนโลยี
ข้อ 23 สร้างถนน 6 เลน สร้างรถไฟรางคู่กว้าง 1.45 เมตร เพื่อเชื่อมระหว่าง ภาคเหนือไปภาคกลาง ภาคเหนือไปภาคอีสาน ภาคอีสานไปภาคกลาง และภาคกลางไปภาคใต้ ข้อ 24 สร้างทีวีและวิทยุเพื่อการศึกษาและศาสนาให้ครอบคลุมทุกตารางนิ้วทั่วไทย 25 สร้างสถานีขนส่งทางทะเลขนาดใหญ่ได้มาตรฐานโลกที่เหมาะสม 26 ส่งเสริมการทำประมงน้ำลึก 27 สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมรักษาโรคทางใจ เพื่อยกจิตวิญญาณ ยกปัญญาให้แก่คนไทยทุกหมู่บ้าน 28 สร้างและผลิตบุคลากรทางการแพทย์ให้ได้มาตรฐานโลก เตรียมตั้งศูนย์รับรักษาชาวโลก ทุกโรคที่เป็นไทย 29 เร่งค้นคว้าวิจัยสมุนไพรรักษาโรคทุกชนิด 30 เร่งให้คนไทยปลูกต้นไม้ทุกคนปีละ1ต้น 31 ให้คนไทยอยู่ประหยัดพอเพียง พึ่งตนเอง กินของไทยใช้ของไทย 32 สร้างสหกรณ์ร้านค้าและธนาคารหมู่บ้านทุกหมู่บ้านที่พร้อมและเหมาะสม 33 ให้คนไทยทุกคนมีหน้าที่เป็นทหาร เมื่อมีอายุครบ 18 ปี คนไทยเข้ารับการฝึกวิชาการรบ การใช้อาวุธ การรักระเบียบวินัยแบบทหารคนละ 6 เดือน และเป็นพลสำรองถึงอายุ 50 ปี ทุก 6 ปีต้องเข้าทบทวนความรู้ 1 เดือน 34 คนไทยทุกคนต้องมีงานทำ มีอาชีพ มีเงินลงทุน มีบ้านอยู่อาศัย มีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่มี รัฐจัดหาให้ 35 คนไทยทุกคนต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานถึงม.6 ฟรี 36 คนไทยทุกคนมีหน้าที่เข้าปฏิบัติธรรมทุกวัน เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 37 คนไทยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันโดยกฎหมายอย่างถูกต้อง เป็นจริง เป็นกลาง เป็นธรรม 38 คนไทยทุกคนมีหน้าที่เสียภาษีให้แก่รัฐ เมื่อมีอายุครบ 15 ปี ต้องมีบัตรเสียภาษี 39 คนไทยทุกคนได้รับการรักษาพยาบาลฟรี 40 คนไทยทุกคนได้รับสวัสดิการเมื่อแรกเกิด พิการ ตาย ตามที่รัฐกำหนด 41 เร่งแก้กฎหมายพระราชบัญญัติเงินตรา ปีพ.ศ. 2501 เพื่อแก้ไขเรื่องการพิมพ์เงินธนบัตรใช้จ่ายเพิ่มขึ้น จำนวน 100 ล้านล้านบาท 42 เร่งแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ ปี พ.ศ. 2502 เพื่อให้อำนาจแก่นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี มีอำนาจในการจัดสรรเงินรายจ่ายแผ่นดินประจำปี และมีอำนาจในการย้ายโอนงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินประจำปี 43 เร่งจัดงบประมาณส่งเสริม สนับสนุนโครงการต่างๆ แก่ผู้ประกอบการธุรกิจ SME 44 จัดตั้งกองทุนส่งเสริมและสนับสนุนการลงทุนแก่คนไทย ให้ไปลงทุนทำธุรกิจการค้าที่ต่างประเทศและที่ประเทศไทย 45 เร่งแก้ไขและเขียนรัฐธรรมนูญปี พ.ศ. 2560 ใหม่ เพื่อเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นการปกครองประชาธิปไตย รูปแบบราชอาณาจักรที่แท้จริง